รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการศิลป์เสมอนะคะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับศิลปะในทุกๆวันนะคะ เพื่อให้ชีวิตมีสุนทรีนะคะ ก็วันนี้ก็มาเจอกับวิชาทัศนศิลป์สากลอีกครั้งนะคะ ก็เป็นครั้งที่ 5 แล้วเนาะกับครูแนทนะคะ วันนี้ครูแนทจะพามาเข้าสู่เนื้อหาที่เข้มข้นนะคะ ซึ่ง น่าจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปด้วยกันช้าๆเนี่ยแน่นอนว่าไปด้วยกันได้แน่นอนนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรา แต่ว่าจะท้าทายความคิดนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก็แน่นอนกลับไปทุกครั้งเราจะคุยกันเรื่องการเตรียมตัวกันก่อนเรียนศิลปะ ก็เราจะมาหลับตานะคะ คิดถึงสิ่งที่สวยงามธรรมชาติ ภูเขาต้นน้ำลำธารหรือสิ่งที่นักเรียนเนี่ยนักศึกษารู้สึกว่าชอบนะคะ คิดแล้วสบายใจแล้วเรานับ1ถึง10ด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ ลืมตาปุ๊บมองมือเรานะคะ มี10นิ้วสะบัดมือ หมุนมือสะบัดมือ ยืดเส้นยืดสาย คือปัจจัยของการทำสิ่งนี้ จุดประสงค์ของมันก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเนาะ ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยๆนะคะ สะบัดมือแล้วทำยังไงต่อ เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาลูกบอลมาขยำนวดมือตัวเองนะคะ เอาล่ะ ครั้งนี้นะคะ ให้ดูภาพก่อน อันนี้ภาพที่ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เป็นภาพจิตรกรรมคลาสสิก ที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่มีคนกล่าวว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจิตรกรรมที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ในยุคสมัยหนึ่ง ภาพนี้ชื่อโมนาลิซานะคะของลีโอนาร์โด ดาวินชี แต่เขาวาดยังไม่เสร็จจริงๆ แล้วพอศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะจะพบว่าลีโอนาร์โด ดาวินชี วาดรูปอื่นก่อนนะคะ ในกระดานแผ่นเดียวกัน จริงๆโมนาลิซาเป็นรูปที่ไม่ได้ขนาดใหญ่มาก ขนาดประมาณแค่เท่านี้เอง อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสนะคะ ตอนแรกวาดรูปอื่น แล้วก็วาดรูปอื่นทับ ทับ ทับ ทับไปทับมาก็แบบอ่ะ วาดโมนาลิซาก็แล้วกัน แต่วาดปุ๊บก็ยังไม่เสร็จนะคะ คือวาดไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณปี 1517เนี่ยถึงจะวาดเสร็จ ถามว่าทำไมนักประวัติศาสตร์ศิลปะถึงรู้ว่าเขาวาดปีไหน เพราะว่าเราใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยเหลือในการศึกษาศิลปะด้วยในการดูอนูของสี ดูหน้าตาของกระดาษที่เขาใช้ ดูวัตถุดิบและสารเคมีที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันสามารถขูดออกมาแล้วก็เช็คดูได้ว่าอันนี้ประมาณปีไหน ถ้าไม่มีบันทึกนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ ศิลปะบางชิ้นค่ะมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าปีนี้เนี่ย นักประวัติศาสตร์ศิลป์จริงๆแล้วหรือนักโบราณคดีก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบเช่นกันค่ะว่าที่ศิลปินเขียนไว้เนี่ยมันจริงหรือมันปลอม เพื่อพิสูจน์ว่านี่ของจริงของเก๊ด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย แน่นอนว่างานศิลปะบางชิ้นค่ะราคาสูงมาก ประมูลกันเป็นหลายล้านดอลลาร์หรือแพงมากๆเนี่ย มันมีคนทำปลอมขึ้นมาแล้วก็เขียนแบบเหมือนเป๊ะเลยก็เอามาพิสูจน์จริงๆว่าจริงๆแล้วมันของแท้ไหมและปีไหน ถัดจากโมนาลิซานะคะก็ อันนี้เป็นภาพที่เรียกว่า Creation of Adam นะคะของมิเเคลันเจโลของอิตาลี ผลิตในช่วงเดียวๆกันกับโมนาลิซาเมื่อกี้เราบอกโมนาลิซาเสร็จปี 1517 ใช่ไหมคะของมิเคลันเจโลเนี่ยเสร็จประมาณปี 1512 ภาพนี้เนี่ย เป็นภาพที่วาดอยู่ตรงผนังโบสถ์นะคะ ก็คือ เขาวาดเป็นการส่งต่อพลังของมนุษย์กับพระเจ้านะคะเป็นแน่นอนว่ามาจากความเชื่อของคริสตศาสนา ภาพเขียนสมัยก่อนเนี่ย เกือบจะร้อยทั้งร้อยค่ะที่มาจากความเชื่อทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นฮินดู พุทธ คริสต์ อิสลามก็ตามก็คือศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากเพราะมนุษย์ต้องการความศรัทธาความเชื่อใช่ไหมคะที่จะดำรงอยู่ เราจะสังเกตว่าภาพที่อยู่นานเนี่ยผ่านมา 500 กว่าปีเนี่ยทำไมสีมันยังสดอยู่เลย นั่นแปลว่าเขาใช้สีที่คุณภาพดีมากนะที่จะแบบอัดลงไปในแผ่นปูนหรือผนังหรือสถาปัตยกรรมต่างๆ การที่จะใช้สีคุณภาพแบบนั้นได้ เทคโนโลยีสมัยนั้นต้องสูงพอที่จะผลิตสีคุณภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากในการวาดภาพและการศึกษาจิตรกรรม เราต้องรู้ด้วยว่าสีมาจากอะไร แล้วก็ทำไมสีถึงคงทนขนาดนั้นนะ ภาพนี้ค่ะเรียกว่า Girl with a Pearl Earring นะคะของโจฮันเนส เวอร์เมียของเป็นศิลปินชาวดัตช์ ก็ผลิตขึ้นในปี 1665 สังเกตไหมคะว่าอะไรเป็นจุดที่น่าสนใจของภาพนี้ เคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคาบก่อนเรื่องของ จุดเส้นสีแสงเงาเราจะเห็นว่าตรงแววตาของหญิงสาวค่ะมีจุดสีขาว ลองคิดเล่นๆค่ะว่าสมมติว่าครูแนทเอามือไปจิ้มไปปิดจุดตรงตาเขาอะ ตาเขาจะไม่มีแววขาวๆออกมา แววตาที่สื่อมันเนี่ยจะหายไปเลยนะ ทีนี้แสดงว่าการใช้จุดของเขาสำคัญมากทำให้ภาพมีมิติขึ้นมา การที่เสื้อเขาตรงที่เขาสวมอะค่ะมีความวาว แต่ตรงที่มัดผมเนี่ยดูเป็นความยุ่ยยี่เนี่ยเขาพยายามใช้พื้นผิวให้มันต่างกันให้ภาพน่าสนใจ ถ้าสมมุติว่าคุณแนทวาดรูปรูปหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเสื้อก็ย่น ผ้าพันผมก็ย่น ทุกอย่างย่นไปหมดเลย รูปมันจะไม่น่าสนใจขนาดนี้เนาะ อันนี้คือเขาเลือกใช้ความหลากหลายในองค์ประกอบทำให้ศิลปะเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพชื่อว่า Nine Wave ของอีวานนะคะ ก็เป็นคนอาร์เมเนียนรัสเซียนนะคะ ก็คือเป็นรัสเซียนะคะ แต่ว่าเชื้อสายอาร์เมเนียนในปี 1850 จะให้สังเกตโทนสีของภาพคือเกือบจะเกินครึ่งของภาพ พื้นที่ของภาพถูกกลืนกินด้วยสีโทนร้อน เราใช้สีเหลืองแล้วก็ออกแนวส้มๆม่วงๆใช่ไหมคะ แต่มีโทนเย็นไปสกัดอยู่ด้วยคือ มีสีน้ำเงินตรงพื้นทะเลนะมีสีเขียวด้วย แล้วก็มีคลื่นที่เป็น สีม่วงๆฟ้าๆอมๆแบบนี้คือซึ่ง ปกติแล้วนะคะ ภาพแบบนี้เนี่ย มันแสดงถึงอะไร มันแสดงถึงคลื่นเนาะ อันนี้มันมีความนุ่มละมุนขณะเดียวกันมันมีความโมโหของทะเลด้วย เราจะเห็นอารมณ์ที่ทะเลเนี่ยคลื่นซัดมาแรงมาก และเหตุการณ์ในเรื่องก็คือ มีเรือกำลังล่องไป คนดูอาจจะลุ้นตามก็ได้นะคะว่า ตกลงนี่มันลุ้นนะว่าเราจะเสี่ยงชีวิตหรือเปล่า จะเสียชีวิตหรือเปล่า แล้วทะเลปะทะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คือจิตรกรนะคะเขาเลือกใช้สีโทนค่อนข้างจะเย็น ภาพรวมดูไกลๆเนี่ยโทนเย็น แต่พอดูใกล้ๆเนี่ยเรื่องเนี่ยมันน่าลุ้นน่าติดตาม ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในงานศิลปะเนี่ยค่ะคือความสวยงามของทัศนศิลป์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราตามอารมณ์ซิว่าตกลงมันเย็นหรือมันร้อนเนาะมันทำให้ภาพน่าสนใจนะคะ อันนี้เป็นงานของที่คุณแนทชอบมากเหมือนกันคือ Starry Night นะคะของ Vincent van Gogh ผลิตขึ้นในปี 1889 นะคะ ก็ แน่นอนโดดเด่นเรื่องการใช้สีเนาะใครเรียนทัศนธาตุมาแล้วในรอบก่อนๆก็จะเห็นว่าสีน้ำเงินกับเหลืองเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างจะเป็นสีตรงข้ามปกติน้ำเหลืองกับม่วงตรงข้ามกันใช่ไหมคะ เหลืองกับน้ำเงินก็ประมาณว่าสีเกือบจะคู่ตรงข้ามกันเหมือนกันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เห็นพระจันทร์เลย ทีนี้เนี่ย วินเซนต์แวนกอฟเนี่ยเขาไม่ได้วาดรูปจากเป๊ะๆคือหมายถึงว่า ไม่ได้วาดลอกเลียนแบบให้เหมือนธรรมชาติ 100% ภาพก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นภาพเหมือนธรรมชาติ พยายามวาดอย่างไรก็ได้ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะคลื่นดูเป็นน้ำเลย เห็นความมันวาวของพื้นผิวน้ำเห็นความ กระเซ็นกระซ่านของทะเลที่มันปะทะฝั่งอะไรประมาณนี้นี่ความเหมือนนะคะ ลองมาดูภาพนี้ดู ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นเกลียวขนาดนั้นนะคะ อันนี้มันไม่ใช่เมฆที่แท้จริง มันเป็นเมฆในจินตนาการของผู้วาดของจิตรกร ดังนั้นอิทธิพลต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามวันเวลา เวลาที่นักศึกษาเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าความคิดของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไปตามวันเวลาเช่นกันนะคะ ตอนแรกอาจจะพยายามวาดให้มันเหมือนมากๆ พอต่อมาเริ่มคิดว่า เหมือนนะก็เริ่มจะเบื่อแล้วเนาะ เปลี่ยนมาบ้างเป็นการวาดภาพตามความประทับใจของตัวเอง ก็เป็นเกิดเป็น Impressionism ขึ้นมานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสีโทนเย็นซึ่งมีร้อนมาเบรก ภาพรวมๆมีโทนเย็นแต่ว่าใช้เส้นเข้าไปด้วยทำให้มันมีเกลียวของเมฆเข้าไปนะคะ เราก็ศึกษาเรื่องจุดกันมาแล้วเนาะใช่ไหมคะ ก็อันนี้เป็นภาพ แซงโทเปสฟองแตงนะคะของพอลเป็นของฝรั่งเศสค่ะแน่นอนเวลาชื่อยาวๆออกเสียงยากๆแบบนี้นะคะก็มักจะเป็นของฝรั่งเศสนะคะก็แซงโทเปสฟองแตงเดเลียสของพอลซินยักนะคะก็ ภาพนี้เน้นจุดเห็นไหมคะว่าการใช้จุดในทัศนธาตุเนี่ยเราสามารถประกอบเป็นภาพได้เลยนะคะก็จุดทีละหน่อยทีละหน่อย จิตรกรสมัยก่อนต้องคำนึงถึงเวลาเราจะวิจารณ์งานศิลปะ นี่เรากำลังคาบนี้เรามาเรียนเรื่องการวิจารณ์เนาะ การวิจารณ์งานศิลปะเนี่ยต้องดูด้วยว่าสมัยนั้นน่ะ เขาทำยากแค่ไหน จิตรกรสมัยก่อนไม่ได้โชคดีเหมือนสมัยนี้นะคะ ที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยเวลาเราเดินไปในร้านเครื่องเขียนใช่ไหมคะ โอ้โห มีพู่กันทุกเบอร์เลยนะคะ มีพู่กันตั้งแต่เบอร์คุณแนทเนี่ยใช้พู่กันแต่เบอร์0นี่เบอร์0เล็กมากนะคะ ถึงเบอร์ 6 7 8 9 เบอร์ 10 กว่าก็ใช้ สมัยก่อนจิตรกรไม่ได้มีความโชคดีแบบนั้นค่ะ เวลาใช้อะไรเนี่ยบางทีต้องผลิตเอาเองนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเป็นภาพจุดแบบนี้สมัยนี้อาจจะใช้ ที่ปั่นหูไม้ปั่นหูอันเล็กๆใช่ไหมคะจิ้มจิ้มจิ้มแต่ว่ายุคก่อนน่ะ อาจจะใช้ไม้ อาจจะใช้ทิชชู่ใช้กระดาษ แล้วมันลำบากกว่ายุคนี้มาก เวลาเราวิจารณ์งานยุคเก่า ให้คำนึงถึงความลำบากของเทคโนโลยีสมัยนั้นด้วยที่มันไม่เท่ายุคนี้ เราอาจจะมองว่าอุ๊ยเราวาดแป๊บเดียวก็เสร็จทำไมเขาทำไม่สวย หรือเราวาดแป๊บเดียวสีก็ทนทานแล้วทำไมสีที่เขาทำมันถึงลอกไม่ทนทาน ก็ต้องเทียบกับบริบททางวัฒนธรรมใช่ไหมคะ คาบที่แล้วเราเคยเรียนเรื่องบริบททางวัฒนธรรมไปแล้วด้วยว่าอะไรเนี่ยมันมาแวดล้อมเป็นงานศิลปะ บริบทอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยี ความก้าวหน้าของนวัตกรรมค่ะ ซึ่งมาเป็นข้อจำกัดของการทำงานศิลปะด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นของคลอดโมเน่ก็ฝรั่งเศสนะคะ ก็ เป็นภาพสะพานค่ะ เป็น Japanese Footbridge and the Water Lily Pool เป็นบ่อบัวนั่นเองค่ะ ซึ่งผลิตในปี 1899 นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ศิลปินฝรั่งเศสเนี่ยเฟื่องฟูมากๆ แน่นอนว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เก่งกาจด้านการวาดภาพ เราสังเกตค่ะว่าเวลาโมเน่วาดภาพเนี่ย สีโทนเย็นที่เราเรียนรู้กันไป สีเขียวเนี่ยนะคะ คือเขียวเขียวเกือบจะหมดเลย มันเขียวมากนะคะ แต่ว่าทำไมเขาใช้สีแล้วมันดูมีมิติมาก คือมันเขียวแต่มันมีเขียวหลายเฉด โมเน่เนี่ยเป็นมนุษย์ที่ผสมสีเขียวได้เยอะมากเลยเป็นร้อยๆเฉด ถ้าเรามองลึกลงไปจะเห็นความมีมิตินะคะ มีแสงแล้วก็มีเงาของภาพประกอบอยู่ด้วยนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพของศิลปินอเมริกันนะคะที่ผลิตขึ้นในปี 1942 ชื่อภาพบอกไว้ก่อนนะคะ Nighthawk ของเอ็ดเวิร์ดฮอปเปอร์เป็นชาวอเมริกันปี 1942 ซึ่งถือว่าท้ายสุดเลยนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนานะเราดูภาพแรกเป็นโมนาลิซาใช่ไหมคะ ปี 1915 ก่อน 15 ต้นๆ ต่อมาถึงคนนี้เนี่ยปี 1942 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาเกือบจะ100 ปีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีความลุ่มลึกและสวยงามของมันอยู่นะคะ การวิจารณ์งานทัศนศิลป์สากลเนี่ยค่ะ เบื้องต้นเลยต้องเข้าใจว่าอะไรหรือคือคำว่าวิจารณ์นะคะคำว่าวิพากษ์เนี่ยแปลว่าพิจารณาตัดสิน ส่วนวิจารณ์แปลว่าแสดงความคิดเห็นนะคะในเชิงวรรณกรรม หรือศิลปกรรมว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่ว่าดีไม่ดีเนี่ยต้องให้เหตุผลด้วยนะ แล้วก็พิจารณาให้ละเอียดตามหลักวิชาหลักความรู้ที่ได้รู้มานะคะ ทีนี้พอเราดูหัวข้อนี้ค่ะ การวิพากษ์วิจารณ์ทัศนศิลป์สากลเนี่ย พอมันมีเหตุผลว่าต้องวิจารณ์ตามหลักแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีทัศนคติที่ดีในการวิจารณ์ด้วย คือพิจารณาองค์ประกอบให้ครบก่อน แล้วก็ศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน ถามว่าองค์ประกอบที่ต้องพิจารณาคืออะไร ก็คือทัศนธาตุที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ คือการดูเส้นจุด สี แสงเงา น้ำหนัก พื้นผิวที่ว่างนะคะให้ดูว่าเขาใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุ้มค่าไหม ใช้ได้เหมาะสมไหม ตามที่เรารู้สึกคิดตาม ทีนี้เนี่ยการที่จะดูองค์ประกอบเหล่านี้ต้องใช้วิธียังไงบ้าง คือต้องมีการคิดนะคะ วิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะด้วย คิดตามภาพนั้น วิเคราะห์ว่าตามบริบททางวัฒนธรรมยุคนั้นที่ภาพนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเหมาะสมไหม มันดีไหม มันสะท้อนอะไร แยกแยะออกมาว่า คุณคิดว่าภาพนี้มีข้อดีไหม มีข้อเสียยังไง บางภาพนะคะ สวยมากเลย แต่ดูแล้วมันเศร้า ข้อดีข้อเสียของแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่ที่ความเหมาะสมของสิ่งต่างๆ เช่นกันนะคะ เอาล่ะ บางคนถามว่า แล้วคุณแนทบอกแล้วนี่ว่าอะไรคือการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วอะไรล่ะที่ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ การวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่การซุบซิบนินทานะคะ ไม่ใช่แบบว่าเพื่อนคนนี้แต่งตัวไม่สวยแล้วเราแบบ ไปนินทาเขาแล้วบอกว่าว้ายไม่สวยเลย คนนี้อ้วน คนนี้เตี้ย เพื่อนเราทำไมดำจังนะคะ อันนี้เราจะไม่คุยกันและจะไม่มองว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่สร้างสรรค์ อันนี้คือการซุบซิบนินทา การแต่งตัวของคนอื่นนะคะ เป็นความชอบของเขา เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาชอบแบบนี้แต่งแบบนี้ เราก็ต้องเปิดใจใช่ไหมคะ ในฐานะที่เราอะเป็นคนที่รักศิลปะ แล้วก็ได้รับการอบรมด้านศิลปะมาแล้วเนาะ การวิจารณ์ไม่ใช่การประจานกันค่ะ เช่นเราชอบงานคนนี้คนนี้สวย แล้วเราบอกว่าคนนี้ไม่สวยก็มาประจานหน้าห้องแล้วแบบโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตโซเชียลแบบนี้เหมือนที่เราเคยเรียนไปในคาบก่อน ไม่ใช่การล้อเลียน ไม่ใช่การโจมตี และไม่ใช่การที่ทำให้คนอื่นอับอายนะคะ คือการวิจารณ์เนี่ยถ้าไม่ชอบเราบอกเขาได้ค่ะว่าอันนี้ดีไม่ดีเพราะอะไร หรือ สามารถต่อยอดให้ดีขึ้นได้ยังไง บางคนเนี่ยเรารู้ว่าเขาดี 80 แต่เรารู้ว่าเอ๊ะมันจะสวยขึ้นน่ะ ถ้ามันทำแบบนี้ก็แนะนำกันดีๆค่ะ คือการคุยกันแบบดีๆ ทีนี้นิยามของการวิพากษ์วิจารณ์ ทัศนศิลป์สากลค่ะ ก็คือการแสดงออกทางความคิดเห็นต่อผลงานทางศิลปะที่ศิลปินได้สร้างสรรค์ขึ้นไว้นะคะ โดยผู้วิจารณ์เนี่ยต้องให้ความคิดเห็นตามหลักเกณฑ์ของศิลปะด้วยนะคะ ในด้านสุนทรียศาสตร์ ด้านสาระอื่นๆด้วย การติชมให้ปรับปรุง คือติเพื่อก่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูตามหลักการที่ควรจะเป็นนั่นเอง แนวทางของการวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะสากลเนี่ย จริงๆแล้วมีแนวทางหลักๆอยู่ที่แค่3ข้อนะคะ ก็ดูเรื่องความงามค่ะ สวยไหม สวยไม่สวยอย่างไรนะคะ ความสวยนี่คือความน่ามองดูและสบายตาไหมนะคะ สาระของมันคือคิดวิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าว่ามันมีสาระเหมาะสมกับบริบทตรงนั้นหรือเปล่านำมาใช้ถูกโอกาสหรือเปล่า เราพูดถึงคำว่ากาลเทศะและความเหมาะสมด้วยใช่ไหมคะว่า งานนี้เนี่ยบางทีสวยแต่ไม่เหมาะกับเอามาติดห้องนอนเพราะว่ามันเศร้าไป ก็คุยกันได้ว่าอ๋ออันนี้มันเศร้าไปหรือบางงานเนี่ยร่าเริงไป อย่างเช่นเรามีรูปนึงสวยมาก แต่เราจะไม่เอาไปให้ใครสักคนในงานศพเขาถูกไหมคะ เพราะเป็นงานที่ร่าเริงเกินไปตื่นเต้นเกินไปไม่เหมาะกับงานศพแบบนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเรื่องกาลเทศะ ข้อที่3คือพิจารณาด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เช่นเป็นการคิดวิเคราะห์เพื่อประเมินคุณค่ามันเหมาะสมไหมที่แบบว่าอารมณ์นี้เหมาะกับภาพนี้ไหม ก็คล้ายๆกับด้านสาระเหมือนกันจริงๆแล้ว3ข้อนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกันโดยที่มันแยกขาดจากกันไม่ได้เลยนะคะเป็นวงจรที่เหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมค่ะก็คือ มีความงามสาระและก็ความรู้สึก ทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนการวิจารณ์งานศิลปะตามหลักการและวิธีการค่ะขั้นตอนเนี่ย มี4ขั้นตอนค่ะก็คืออย่างแรกคือระบุข้อมูลของผลงานเช่นรูปนี้ผลิตขึ้นปีไหน ผลิตที่ไหนใครเป็นคนวาดวาดด้วยสีอะไรใช้เทคนิคอะไรใช้ผ้าใบหรือใช้กระดาษอะไรประมาณนี้นะคะข้อ2คือพรรณนาผลงานพอดูปุ๊บแล้วเรารู้ว่าข้อมูลเป็นแบบนี้เนี่ย เราพรรณนาได้ไหมว่าสวยไม่สวยอย่างไรเป็นรูปดอกไม้มีความอ่อนช้อยมากน้อยแค่ไหนหรือจริงๆแล้วมันไม่สวยเพราะอะไรเช่นรูปนี้ไม่สวยเลยคือเส้นมันยึกยือไปหน่อยอะไรแบบนี้เราก็บอกได้นะคะ ข้อต่อมาวิเคราะห์ค่ะวิเคราะห์ดูว่า ลักษณะภาพรวมว่าภาพรวมแล้วมันดีไม่ดีอย่างไรแล้วก็สุดท้ายคือตีความว่างานนี้เนี่ยมีคุณค่าทางศิลปะไหมคนดูได้อะไรการตีความเสร็จปุ๊บเนี่ยจะนำไปสู่ข้อสุดท้ายคือข้อ5นะคะประเมินว่ามีคุณค่าไหมบางรูปเนี่ยพอตีความออกมาปุ๊บ เห็นเลยว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ศิลปินบางคนเขาวาดรูปเพื่อบันทึกหน้าประวัติศาสตร์นะคะอย่างเช่นภาพตามโบสถ์ ภาพตามวาติกันภาพตามวัดเนี่ย เป็นการบันทึกฉากประวัติศาสตร์ที่สำคัญของบ้านเมืองณจุดนั้นๆก็มีนะคะอย่างเช่น ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมมีการให้จิตรกรไปวาดภาพเกี่ยวกับการเลิกทาสอย่างเงี้ยอันนี้คือบันทึกประวัติศาสตร์ซึ่งแน่นอนว่ามีคุณค่าทางศิลปะและก็ทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือการตีค่าของงานศิลปะทั้งหมดนะคะคือ5ข้อและสุดท้ายจะนำไปสู่งานวิจารณ์ศิลปะที่มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะคะ เมื่อครู่เราบอกไปแล้วค่ะว่าการวิพากษ์วิจารณ์งานทัศนศิลป์สากลเนี่ยต้องคำนึงถึงทัศนธาตุค่ะก็คือธาตุแห่งการมองเห็นหรือส่วนประกอบต่างๆที่เราได้เรียนกันไป จุด เส้น สีนะคะแสงเงา รูปร่างรูปทรง ที่ว่างแล้วก็พื้นผิวใช่ไหมคะทัศนธาตุมี7ข้อเวลาดูงานเนี่ยห้ามพลาดข้อใดข้อหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้เราพลาดการมองเห็นรายละเอียดอย่างน่าเสียดายมากๆแล้วเราจะเป็นนักวิจารณ์ที่ไม่ดีค่ะ การจะเป็นนักวิจารณ์ที่ดีนะคะก็มีคุณสมบัติอยู่ประมาณ5ข้อจริงๆแล้วถ้าเกิดนักศึกษากลับไปนั่งคิดที่บ้านอาจจะได้หลายข้อมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าข้อหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะคือข้อแรกคือต้องมีความรู้เกี่ยวกับ ศิลปะประจำชาติไทยด้วยแล้วก็สากลด้วยรู้ให้กว้างรู้ให้หมดอันนี้ก็คือจะเรียกว่ารู้ครอบคลุมถึงจะสามารถวิจารณ์ได้อย่างละเอียดละออพอรู้มากเราสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะว่าอันนี้ดีไปอันนี้อ่อนไปอันนี้เหมือนอะไรสามารถเปรียบเทียบกับศิลปะยุคเก่ากับยุคใหม่ได้ประมาณนี้ ข้อที่2นะคะคือต้องมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างจากข้อแรกเท่าไหร่เป็นเหมือนข้อแรกที่ยืดออกมา ข้อ 3 ค่ะ ต้องมีความรู้เรื่องสุนทรียศาสตร์ แล้วก็รู้เรื่องแง่มุมความงาม การรู้เรื่องแง่มุมความงามเนี่ยแน่นอนว่าต้องผูกพันกับการเข้าใจด้านทัศนธาตุอย่างลึกซึ้งค่ะไอ้7ข้อที่เรากล่าวไป ต้องเข้าใจทั้งหมดว่าอะไรดีไม่ดีสวยไม่สวยแล้วก็ประเมินค่าได้นะคะ ข้อ 4 ค่ะ อันนี้คือย้ำกันบ่อยๆ เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งลืมค่ะ คือต้องมีวิสัยทัศน์ กว้างขวางแล้วก็ไม่คล้อยตามคนอื่นง่ายๆ ถ้าเราบอกว่ารูปนี้ดีมีคุณค่า แต่เพื่อนเราบอกว่าไม่มี เขามาหักล้างเราว่าแบบไม่เห็นสวยเลย นู่นนี่นั่น เราใช้เหตุผลคุยกับเขาได้ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะ พยายามยืนหลักคิดของตัวเองให้ได้ และมีเหตุผลตลอดนะคะ ข้อ 5 ค่ะสำคัญมากคือคุณต้องกล้าแสดงออก โดยเป็นไปตามหลักวิชาการ และประสบการณ์และความรู้ของคุณ ถ้าจะเป็นนักวิจารณ์อาชีพเนี่ยประสบการณ์ต้องเยอะความรู้ต้องเยอะ และกล้าแสดงออกสิ่งที่ตัวเองคิดด้วย เวลามีใครมาหักล้างเรา การหักล้างเราอาจจะใช้เหตุผลคุยกับเขา แต่ว่าไม่ใช้อารมณ์นะคะ คุยกันว่า ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ ที่คุณมาบอกว่างานศิลปะชิ้นนี้ไม่มีคุณค่า ดิฉันมองว่ามันมีคุณค่าแล้วเพราะอะไรบ้าง มีเป็นข้อ 1 2 3 4 ต้องมีเหตุผลที่จะโต้แย้งไปนะคะ พอเรามาดูภาพเนี่ย เรื่องทัศนธาตุแน่นอนมีเรื่องของจุดใช่ไหมคะ พอจุดที่มันเป็นจุดแค่จุดดำอะความรู้สึกของภาพอะย่อมต่างจากจุดสีอยู่แล้วเนาะ แล้วพอเราย้ายไปข้างล่างเนี่ย ดูงานของคุสมะยาโยอิใช่ไหมคะที่เคยเกริ่นให้ฟังไปแล้วเนี่ย เขาใช้จุดมาแต้ม แต่บริบทของเขาก็มีค่ะจริงๆแล้วยาโยอิเนี่ยเขาป่วยตั้งแต่เด็กๆแล้วคือป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับสมองและสายตาทำให้เวลาเขามองอะไรมันเห็นเป็นจุดเยอะๆเยอะๆไปหมดเลย ทีนี้ เขาใช้จุดอ่อนตรงนี้ค่ะมาทำงานศิลปะด้วยการสร้างโลกของเขาขึ้นมา ว่าเขาทำจุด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 สร้างโลกของตัวเองทำยังไงให้มันสวยแบบนี้ก็คือเขาก็เอาสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของตัวเอง หรือเหมือนความพิการก็ได้ มาทำเป็นงานศิลปะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นภาพที่เราดูกันไปค่ะว่าเป็นของแซงโทเปสนะคะของศิลปินฝรั่งเศส ที่มีข้อจำกัดด้วยในการวาดภาพ เพราะว่าในปี 1895 เนี่ยการใช้อุปกรณ์ก็ยังไม่เท่ายุคนี้ แต่เขาก็สามารถใช้ความเพียรในการวาดมาได้นะคะ นี่คือเส้นค่ะที่คาบก่อนๆเราได้ทวนไปว่าแต่ละเส้นเนี่ย มีอารมณ์ของภาพแตกต่างกันนะคะ สังเกตการนำสายตาอันนี้คุณแนทจิตจุดดาวเอาไว้ให้ อันนี้เป็นพลังงานของที่ว่างค่ะ ก็คือทำไมเขาไม่เอานิ้วมาแตะกัน คือถ้าแตะกันแล้วมันอาจจะดูธรรมดาไป การส่งพลังของพระเจ้ากับมนุษย์เนี่ยไม่ต้องสัมผัสด้วยร่างกายก็ได้เห็นไหมคะ คือเป็นสัมผัสด้วยจิตใจดังนั้นเขาเว้นช่องว่างเอาไว้แล้วมีคุณแนทติดดาวเอาไว้เผื่อให้ดูว่าเนี่ยมันคือ spark ที่แท้จริงเลยคือเราส่งด้วยพลังจิต แล้วมันมีเส้นนำสายตาตรงเส้นสีแดงอะค่ะที่มีสายตาที่มนุษย์กับพระเจ้ามองถึงกันมองส่งหากัน เป็นเส้นของการสบตา เรื่องของสีค่ะ อันนี้ก็มาทวนเรื่องสีเรื่องวงล้อสี ถ้าเราใช้สีคู่ตรงข้าม แน่นอนภาพจะเด่นมากขึ้นนะคะ แม่สีวันก่อนเพิ่งผสมไปให้ดูใช่ไหมคะ แดงเหลืองน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นสีระดับแรกนะคะ อารมณ์ของสีแน่นอนว่าไม่เหมือนกัน เวลาดูอะไรที่มันโทนเย็นสบายตาใช่ไหม ถ้าดูอะไรที่เป็นโทนร้อนก็ แน่นอนว่าจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยจัง อย่างเช่นห้องนอนที่เราบอกกันไปในคาบที่แล้วเนี่ย ห้องนอนไม่ควรใช้สีโทนร้อนเนาะ องค์ประกอบอีกอันนะคะคือน้ำหนัก การลงน้ำหนักของสีนะคะก็คือ เข้มสว่างอ่อนจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ เอ็ดเวิร์ดฮอปเปอร์เนี่ยเป็นจิตรกรอเมริกัน ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณปีช่วงสงครามโลกพอดี ช่วงปี 1942 เนี่ยเป็นช่วงที่หลังจากบริบททางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยคือว่า เป็นช่วงที่หลังจากเกิดเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์เกริ่นก่อนสำหรับนักศึกษาที่ไม่เข้าใจยังไม่ทราบเรื่องเพิร์ลฮาร์เบอร์เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นค่ะไปวางระเบิดนะคะไปหย่อนระเบิดที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์นะคะก็ คนอเมริกันทหารอเมริกันเสียชีวิตจำนวนเยอะมากนะคะภาพนี้เนี่ยวาดหลังจากนั้นซึ่งเป็นช่วงที่ เมืองเนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองผีดิบเลยนะคะก็คือที่อเมริกาเนี่ยผับก็ปิดร้านอาหารก็ไม่เปิดผู้คนหวาดกลัวนะคะแล้วก็คนเนี่ยใช้ชีวิตกันแบบเงียบๆซึมๆทึมๆ เมืองนี้ก็เหมือนเมืองร้าง คนที่เข้าไปในห้องนี้นะคะถ้าเกิดว่าวิเคราะห์เรื่องสีเนี่ย จิตรกรใช้วิธีใช้สีโทนเย็นเป็นหลักให้ทุกอย่างดูนิ่งดูสงบดูแบบว่ามีความเยือกเย็นมันไม่ได้ความเย็นแบบสงบเป็นความเยือกเย็นที่ดูเหงาด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามีเส้นนำสายตาของตึกอาคารแล้วก็ มีสีเหลืองนำสายตาให้เรามองเข้าไปในห้องแต่ทำไมคนที่3คน4คนที่เขานั่งอยู่ไม่สบตากันเลยนะคะก็ ผู้หญิงเนี่ยก็คือแววตามองออกไปที่อื่น บาร์เทนเดอร์หรือพนักงานเสิร์ฟเขาก็ไม่ได้สบตาคนที่มากินข้าวด้วยซ้ำเนาะ ผู้ชายก็มองออกไปอีกทางหนึ่งส่วนคนที่ใส่สูทก็นั่งหันหลังนะดังนั้นในภาพเนี่ยจึงเป็นภาพที่มีแต่ความเหงาหงอยสร้อยเศร้าคือทุกคนคิดอะไรไม่รู้อยู่อย่างอื่น นั่งอยู่ด้วยกันก็จริง ร่างกายอยู่ที่นึงจิตใจอาจจะอยู่ที่อื่นนะคะคือจิตรกรท่านนี้เนี่ย เขาจะเก่งเรื่องการวาดภาพที่ เกี่ยวกับความเหงาความเศร้าความเคว้งคว้างมากๆเลยก็สะท้อนความเศร้าแบบนี้ออกไปถ้าถามให้เราวิจารณ์ว่ารูปนี้เนี่ยมันสวยนะแต่มันควรอยู่ที่ไหนนะคะ มันไม่น่าจะอยู่ในบ้านนะมันเศร้าไปใช่ไหมคะอาจจะต้องไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งที่เอาไว้ศึกษางานศิลปะซึ่งสะท้อนประวัติศาสตร์เพราะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับสงครามโลกครั้งที่2โดยตรงเลยนะคะเพราะวาดหลังจากนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะมาดูข้อมูลนะคะก็ถ้าเราจะวิจารณ์งานต้องรู้ข้อมูลก่อนเหมือนที่ครูนัทได้เล่าบริบทไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับ หลังเพิร์ลฮาร์เบอร์ใช่ไหมคะเราต้องระบุข้อมูลได้อันนี้นะคือวาดเป็นภาพสีน้ำมันค่ะบน บนผ้าใบนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่เราเรียกว่า American Realism เป็นยุคที่คนอเมริกันหันมาวาดรูปที่มีความเหมือนความ realism real แปลว่า real แปลว่าจริงใช่ไหมคะ realism คือภาพวาดที่แปลว่าเหมือน ขนาดมันประมาณ 84 เซนติเมตรคูณ 152 จริงๆแล้วมันใหญ่มาก คือสูงประมาณ 5 ฟุตนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ภาพวาดนี้แน่นอนไม่ได้อยู่ในบ้านคน เพราะว่ามันเศร้าไปเนาะ ก็จะอยู่ที่ Art Institute of Chicago คือสถาบันศิลปะของชิคาโกนะคะ นี่คือภาพประกอบ และเมื่อย้อนกลับไปดูที่โมนาลิซาค่ะ ก็จะเห็นบริบทของงาน พอเราระบุเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าเป็นจิตรกรรม คนนี้วาดขนาดผลงานไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณ 70-50 เซนติเมตร เท่านั้นเอง เขาวาดเป็นสีน้ำมันบนแผ่นไม้ แผ่นไม้นี่จะมีความคงทนเป็นพิเศษ อย่างเช่นที่คุณนัทเล่าว่า จริงๆ จิตรกรวาดรูปอื่นไปก่อน แล้วก็ทาทับ ทาทับไปเรื่อยๆ จนได้ภาพโมนาลิซาออกมา แล้วก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ปัจจุบันนี้ เป็นศิลปะของยุคเรเนซองส์ค่ะ หรือที่เรียกว่าฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ มีคำถามนะคะคำถามที่สำคัญมากว่า การวิจารณ์งานศิลปะสามารถทำเป็นอาชีพได้หรือไม่ทำได้ค่ะ มีหลายอาชีพค่ะที่ใช้ทักษะการวิจารณ์งานศิลปะ อย่างเช่นภัณฑารักษ์อย่างเงี้ยเป็นเหมือน curator ที่ดูแลการจัดการงานศิลปะ นักออกแบบนิทรรศการงานศิลปะเนี่ยแน่นอนต้องมีความรู้ที่วิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะได้ อีกอาชีพหนึ่งค่ะคือนักคิดนักเขียนนักวิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งมีอาชีพนี้โดยตรงเลยคือ ไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่ ไปเยี่ยมชมงานศิลปะ แล้วก็นำมาคิดนำมาเขียน อีกอาชีพหนึ่งที่ทำรายได้สูงนะคะ ก็คือนักขายงานศิลปะ เหมือนเป็นนายหน้าเหมือนคล้ายๆขายรถขายบ้านเลยค่ะ แต่ว่าขายงานศิลปะแทน ถ้าคุณมีความรู้ในการวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะ แน่นอนว่าคุณสามารถนำความรู้ไปต่อยอด เพื่อจะขายงานศิลปะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายงานให้แกลเลอรี่ต่างประเทศหรือในเมืองไทย ก็สามารถทำได้หรือถ้าเกิดไม่ชอบงานขายเนี่ย บางคนบอกว่าชอบพาชม ก็อาจจะเป็นมัคคุเทศก์ที่เราเรียกว่าไกด์เนี่ยนำเที่ยวชมงานศิลปะได้เหมือนกัน นี่มีหลายอาชีพ 5 อาชีพนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นจริงๆแล้วมีอาชีพอื่นๆได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็น ครูบาอาจารย์สอนศิลปะ แบบอย่างครูแนทเป็นต้นก็สอนหนังสือได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัย แบบนี้ก็ได้ บางคนบอกว่าวิจารณ์งานศิลปะเป็นอาชีพได้ไหม นักโบราณคดีบางคนค่ะ ก็ใช้หลักการของการวิจารณ์งานศิลปะ มายึดเป็นอาชีพได้ด้วย ก็เป็นทักษะหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ ถ้าใครอยากกลับบ้านไปอ่านนี่ทิ้งไว้เฉยๆ อาจจะถ้าว่างกลับไปอ่านก็เหมือนที่เคยบอกว่าลองไปสังเกตนิตยสารต่างๆของไทยค่ะ มีให้อ่านเยอะเลย สารคดีไลฟ์ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่น่าอ่านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของเขาที่เขาเขียนวิจารณ์เรื่อง Night Museum คือ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของที่แห่งชาติพระนครนะคะ ก็ อันนี้คือสารคดีก็เขียนไว้อย่างละเอียดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้านักศึกษาสนใจก็อยากให้ลองค้นอ่านกันดูนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ มีทั้งชมแล้วก็ชวนให้เราไปชมงานศิลปะเหล่านี้นะคะ หรือจะเข้าไปดูในศิลปะ mac.com/art อันนี้ก็เป็นแหล่งที่เขียนไว้อย่างดีมากนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือมติชนออนไลน์ อันนี้คือ ก็เป็นแหล่งที่เขียนเรื่องศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างดีค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะทุกแขนงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนศิลป์หรือแม้กระทั่งสาขาอื่นนะคะ จะต้องมีทัศนคติที่ดีในการวิจารณ์นะคะ แล้วก็พิจารณาองค์ประกอบทัศนธาตุให้ครบทุกข้อเลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะคุณแนทก็หวังว่า ลูกศิษย์ของคุณแนทนะคะ นักศึกษาทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการมาเรียนคาบนี้เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะ แล้วก็ได้ความรู้เอาไปใช้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเก่งและใครอยากต่อยอดก็ขอให้ได้ฝึกฝนบ่อยๆ แล้วก็อ่านบทความบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ถ้าอยากทวนบทเรียนค่ะ อย่าลืมเข้าไปที่ www.etvthai.tv นะคะ สวัสดีนะคะ ก็พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ